ความลับความสำเร็จ ตอนที่ 7 เราคือนายความคิดของเราเอง และความคิดก็คือเบ้าหล่อหลอมอุปนิสัยและพฤติกรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้นเราเป็นทั้งผู้สร้างและผู้กำหนดชีวิตของเราเอง ทั้งสภาพแวดล้อมภายนอกและภายใน และชะตากรรมให้กับตัวเอง คุณคือกุญแจอันทรงพลังที่จะใช้ไปสู่ทุกๆสถานการณ์ที่คุณต้องการในชีวิต มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว ที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่คุณต้องการ แม้ว่าในบางครั้งชีวิตของคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ท้อแท้ หรือไม่เป็นดังที่ใจคุณต้องการ แต่คุณก็ยังเป็นนายของความคิดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณรู้สึกอ่อนแอและโง่เขลา เช่นเดียวกัน ในตอนที่คุณรู้สึกว่าอ่อนแอและโง่เขลา คุณก็ยังเป็นนายของตัวเอง แต่ตอนเป็นนายของตัวเองที่โง่เขลา เพราะฉะนั้นเวลาเป็นนายที่โง่เขลา เราก็จะดูแลบ้านของเราที่เรียกว่าใจได้อย่างผิดพลาด และโง่เขลาเช่นเดียวกัน แต่ในทางกลับกัน เมื่อคุณเริ่มสังเกต สภาพจิตใจและความคิดของตัวเอง ในเมื่อคุณใช้และการเฝ้ารู้ความคิดของตัวคุณเอง ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณกำลังใช้ปัญญา ใช้ความคิดเพื่อให้เกิดประโยชน์หรือไม่ คุณก็เป็นนายเช่นเดียวกัน แต่เป็นนายที่เฉลียวฉลาด คุณที่เป็นนายผู้ที่มีสติ คุณจะต้องใช้การฝึกวิเคราะห์ตนเอง การสะสมประสบการณ์ต่างๆ สิ่งนั้นจะเรียกว่า observer หรือการสังเกตการตัวเอง เมื่อคุณสังเกตตัวเอง ให้ตามรู้ ตามดูให้ชีวิตของเราอยู่ในปัจจุบัน คุณจะเริ่มรู้ตัวเองเลยว่า คุณเป็นผู้สร้างตัวตน และอุปนิสัยของคุณในตอนนี้ และสามารถเป็นผู้ที่หล่อหลอมกำหนดอนาคตที่คุณต้องการได้ คุณเท่านั้นเป็นผู้กำหนดชะตากรรมให้กับตัวเอง เรื่องนี้พิสูจน์ได้อย่างแน่นอน คุณเฝ้าตามรู้ ตามดูจิตใจของคุณ การใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันของคุณ มากกว่าความกังวลในอดีต หรือในอนาคต เพราะจริงๆแล้ว อดีตมีประโยชน์กับคุณหรือเปล่า อนาคตมีประโยชน์กับคุณหรือไม่ มันมีเพียงปัจจุบันเท่านั้น ที่จิตของคุณมีกำลังสูงสุด ฉะนั้นใช้จิตอยู่กับปัจจุบัน